ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องไปครับพี่น้อง วันนี้เอาอาหารอีสานมาฝากพี่น้องครับตอนพี่ตอนน้องครับผม วันนี้ขอเสนอเมนู อ่อมหนูนาใส่แตงโมน้อยครับผมมาเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม ครับเริ่มจาก เตรียมเครื่อง พริกแกงครับผมมีพริกแห้งพริกสด ข่าตะไคร้ใบบักกรูดกระชาย หอมแดงกระเทียม ขมิ้นครับผม เพิ่มเครื่องปรุงด้วยเกลือผงนัวผงปรุงรสครับผม ให้มันตำกันง่ายๆครับผมตำให้เข้ากันครับผม เครื่องสมุนไพรที่หลายจังน้อยครับมื้อนี้ครับผม ครับ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผมพริกแกงเฮาครับผม นี่ นี่ครับหนูนาครับผม หนูนาแท้ๆเลยครับผมได้มาตัวหนึ่งครับ สับเป็นชิ้นแล้วก็เอาลงกระทะเลยครับผม จังหวะนี้จะฟ้าวจุดแก๊สครับ เอาส่วนผสมลงไปโคเล่กันก่อนครับผมให้คลุกเข้าให้เข้ากันก่อนครับน้ำปลาร้าตวงเยี่ยเตี๋ยวครับทัพพีหนึ่งครับผม ลงไปขัวจุดแก๊สครับจังหวะนี้จุดแก๊สแล้วก็ขัวไปเรื่อยๆครับผม ใส่น้ำปลาร้าลงไปขัวนำนี่มันจะหอมเลยพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งกับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ พอหนูเขาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เติมน้ำล้างครกลงไปครับผม นี่รอน้ำเดือดครับผม รอน้ำเดือดอีกรอบนึงครับ พอน้ำเดือดแล้วก็นี่ครับที่เด็ดแล้วครับผม แตงโมน้อยครับผม ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นครับผมใส่ลงไปโคเลโคเลโคเลครับผม นี่รอให้แตงโมน้อยสุกครับ พี่น้อง พอแตงโมน้อยเขาสุกแล้วเขาก็ปรุงเครื่องซิมเบิ่งตามใจชอบพี่น้องครับผมผมผมจะขาดน้ำปลาผมเติมน้ำปลาลงไปครับจบแล้วครับทีนี้ ตามด้วยผักครับผมจะมีใบกระเพรา ผักชีลาวต้นหอมซอยแล้วก็ลูกโดดครับผมพริกกะเหรี่ยงครับ เด็ดสุดครับโรยลงไป นี่สมุนไพรล้วนนะครับเน้นๆครับผม โคเลโคเลอีกรอบนึงครับผม หอมครับจังหวะนี้ นี่แล้วปิดแก๊สเลยครับ และตบท้ายด้วยท้ายสุดและสุดท้ายครับผมข้าวคั่วหอมๆครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปนี่ กลิ่นโชยเลยครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมอ่อมหนูนาใส่แตงโมน้อยครับผม ไปจัดจานเสิร์ฟกันครับพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆสัก กล่องหนึ่งนี่โอ้ ที่เข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ มามาครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผมนี่ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับผม มีแต่แนวแซ่บๆแล้วครับผมนี่ นี่ครับไปครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้อง มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมไปครับสวบ